สวัสดีค่ะ นี่ช่องแม่เวียงน้องปังปอนนะคะ รักต่างวัยค่ะ วันนี้แม่เวียงจะมาสาธิต การชะลอผมหงอกอะค่ะ หอมหัวใหญ่หัวหนึ่ง หัวใหญ่นะคะ หัวเล็กกว่านี้ก็ได้แต่นี่หัวใหญ่ แล้วก็ ตะไคร้ อันนี้มันหัวเล็กก็เอา5หัว ถ้าหัวใหญ่ก็เอา3หัวก็พอค่ะ นี่หัวมันเล็ก ค่ะ การชะลอผมหงอกนะคะ อันนี้แม่เวียงอายุ65ผมไม่งอกค่ะ ผมยังไม่งอก เพราะว่านี่แหละ หมักผมด้วย ตะไคร้ หอมหัวใหญ่ หั่นผสมกัน ตะไคร้หอมหัวใหญ่หั่นผสมกันค่ะ แล้วก็ชโลมผมหมักไว้ครึ่งชั่วโมง เราทำอย่างนี้ อาทิตย์หนึ่งทำ2หน ก็ทำติดต่อกันไปเรื่อยๆ อาทิตย์ละ2หนก็สักเดือนหนึ่งก็เว้นวรรคก็พักก็ได้ค่ะ ถ้าไม่ขี้เกียจก็ทำไปเรื่อยๆ แต่แม่เวียงนี่ ทำอาทิตย์ละ2หนเดือนหนึ่งก็หยุดนานกว่าจะทำอีก ทำอย่างนี้ตั้งแต่อายุ52ก็ ไม่รู้ว่าจะแก้ผมหงอกหรือเปล่า แต่คือเป็นการชะลอ ก็ดูต่อไปว่าแม่เวียงถ้าอายุมากกว่านี้แล้วจะหงอกไหม ตอนนี้65ยังไม่หงอกอ่ะ ตอนนี้65ยังไม่มีหงอก นี่ค่ะ ใส่น้ำคุกคิก ใส่น้ำพอคุกคิกนี่ค่ะ แล้วก็ไปปั่น ปั่นแล้วก็บีบน้ำ นี่ค่ะ ตอนนี้แม่เวียงก็ปั่น เสร็จแล้ว ปั่นมาแล้วค่ะ มากรอง เอาน้ำเขา ค่ะ น้ำเขาแล้วก็หมักผมชโลมให้ทั่ว หมักไว้ผ้า เอาผ้ามัดไว้คลุมไว้นะคะเอาผ้าคลุมไว้ ครึ่งชั่วโมงเราก็ไปสระออก สระต่อตามปกติของเราค่ะ นี่แหละค่ะแม่เวียงก็ทำมาอย่างนี้ ทำมาได้10 กว่าปีแล้วนะคะทำตั้งแต่อายุ52ตอนนี้อายุ65ค่ะ นี่แหละค่ะ ลองดูนะคะ